ฮัลโหลฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะเนี่ย
อ่า ชื่อส้มครับชื่อส้มครับ
อ่าชื่อส้มใช่ไหมคะ ปาล์มนะคะปาล์มเออเจนจากแอป
ครับผม
Lita นะคะ
อ๋อน้องปาล์มในแอป Lita เนาะ
ใช่ พี่รู้จักแอป
เออ
Lita ได้วยเหรอ
รู้นะรู้พี่ก็พี่พี่ก็เพิ่งรู้จักนี่แหละลองเข้าไปเล่นดูอ่ะก็เจอคนเยอะอยู่นะ
อ่า ค่ะวันนี้พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ปาล์มจะมาดูแลเองถ้าใครมาทำอะไรพี่เดี๋ยวปาล์มจะฆ่าให้หมดเลยคอยดู
โอเคโอเคเอาตัวให้รอดก่อนก่อนที่จะช่วยพี่นะ
<laughs> งั้นพี่โดดเลยค่ะพี่โดดเลย
เราไปลงไหนดีเราไปลง ลงเมืองเดือดๆเลย
ได้เลยค่ะได้ได้ ให้พี่เป็นคนโดดดีกว่าเพราะถ้าปาล์มเป็นคนโดดอ่ะเดี๋ยวมันจะโดดลงไปที่พี่อย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เฮ้ย
พี่ออกตัวก่อนนะพี่พี่เป็นนายกสมาคมคนรักครอบครัวนะ
ไม่ได้เหรอะ เฮ้ย แต่ว่าไม่ได้บอกใช่ไหมคะว่ามีกี่ครอบครัวค่ะ
เฮ้ยมีครอบครัวเดียว พี่รักเดียวใจเดียว
เออ <laughs>
มี
โอเคเข้าใจได้
มีคนไหมมีคนไหมเนี่ยเหมือนจะไม่มีคนนะ
ไม่เห็นค่ะ
ไม่มีนะไม่น่ามี
โอเค
เราฟาร์มก่อน
ไปเลยได้เลย
ปกติน้องปาล์มเล่นเล่นทุกวันไหมอะ
ปอมเล่นทุกวันเลยค่ะใช่ถ้าวันไหนเหงาเหงาพี่ส้มก็เข้ามาชวนปอมเล่นได้นะคะ
ทักไปในแอปลิต้าได้เลยใช่ป่ะฮะอะไร
อ๋อพี่ส้มพี่ส้ม ใช่เลยค่ะพี่ส้มมีปืนกี่กระบอกคะตอนนี้
มีสองอ่ะ
อ๋อมีสองแล้วเหรอตอนแรกบอกว่าจะเอาไปให้อ่ะ
อืม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่หาเองได้
แต่ไม่มา อ๋ออ๋อโอเคค่ะ
น้องปาล์มเอาเอาเอาตัวให้รอดก่อนน้องปาล์ม
<laughs> ตอนแรก
น้องปาล์มอย่าเพิ่งเป็นห่วงพี่
อ๋อโอเคโอเค โอเคได้ได้
ปกติน้องปาล์มเล่นโหมดนี้ป่ะโหมดนี้มันจะซื้อของได้นะ
ค่ะเคยเล่นอยู่ค่ะเคยเล่นอยู่
เออเก็บเก็บเหรียญมาซื้อของเนี่ย
เป็น โอเค พี่อยากได้อะไรบอกน้องปามเลย เดี๋ยวปามซื้อให้
ตอนนี้ พี่อยากได้ยา ไม่มียา
พี่อยากได้ยาใช่ไหม
เออ
ได้เลย
เฮ้ยมีเสียงปืน เฮ้ยน่าจะคนนั้นน่ะ
โอเค
ไปน้องปาล์มไปดูกันไป ตามพี่มา
ได้ค่ะโกโก้ เดี๋ยวนะ ปามหาทางออกจากที่นี่ก่อน
นี่ตามพี่มาดิ
โอเคโอเคกำลังไปค่ะกำลังไป
เฮ้ย หน้าพี่เลยเสียงปืน เฮ้ยพี่เจอแล้วคนคน
ไหนไหนไหน
สองคนสองคนพี่เจอแล้ว
ไหน
หน้าพี่หน้าพี่
นี่ตรงไหนคะไหนคะไหนคะ
มายังน้องปาล์มมายังอยู่ในบ้านเห็ดหน้าพี่
อืม มาแล้วมาแล้ว
น็อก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 
เอ้ย
ซ้ำซ้ำ อยู่ในบ้านเห็ดในบ้านเห็ดมาแล้วมาแล้วออกมาแล้วหน้าบ้านเห็ดมาแล้ว เข้าไปในบ้านแล้วไปไปน้องปาล์มตามพี่มาเร็ว
แล้วมาแล้ว
พี่จะชาร์จพี่จะชาร์จ
โอเคค่ะ
มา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 
ค่ะ
สวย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 
อันน่า
ตาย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 
เอาหน่อยครับผม นี่ค่ะพี่พี่มีมีคุณสีด้วยนะแล้วก็มีหนูพี่สนใจอันไหนดีคะ
เอาคูณสี่แล้วกัน ไม่เอาทั้งสองอย่างเลยพี่มีแล้วพี่มีทั้งสองอย่างแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าว อ๋ออ๋อโอเคค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อกันเลยดีกว่า
ป่ะป่ะ
อืม ปามไม่รู้ช่วงนี้ปามเป็นไรอะค่ะพี่ส้ม
ทำไมอ่ะ
คือเรารู้สึกว่าปามหาใครไม่ค่อยเจอเลยอะ
ในเกมอะเหรอ
สงสัยเพราะว่าปามมีเธออยู่คนเดียว
มีใครนะ
มีแค่เธออยู่คนเดียวอะค่ะ
โอ้โห
งัดน้ำแอมเลย
ไป ไหนดูซิไหนดูซิ
เงียบมากเลยอ่ะไม่เจอคนเลย
นี่แหละค่ะจะได้ไม่มีใครมาขัดจังหวะเราสองคนไง
เฮ้ย
ขึ้นรถมาไอ้น้องเบ้า
เอ้ย
อุ๊ย
ถึงกับเรียกรถ
งานดีนะเนี่ย
อุ้ยมี snowman ด้วยอะ
รู้จักรู้จักรู้จักวิลสันไหมวิลสันน่ะ
อ๋อใครคะ
วิลสันไม่รู้จักเหรอ
วิววิวสารไหนเอ่ย
ไม่รู้จักอะดิสงสัยแสดงว่าไม่เคยดูไม่เคยดู YouTube แน่เลยไม่รู้จักวิลสัน
อ๋อเขาเป็นใครคะพี่
เขา เขาเป็น เป็นบอทในเกม PUBG Mobile อะวิลสันน่ะ
อ๋อเป็นบอทด้วยแล้วเขามีเขามีชื่อด้วยเหรอจริงเหรอ
ใช่ มีมีชื่อชื่อวิลสัน
อ๋อ โอเค
เฮ้ยนี่ไง
อืมมันไงเปิดตัวแล้ว
หน้าพี่หรือเปล่าเนี่ย
อ้าวนี่ ลงมาตรงนี้ แล้วค่ะ
Watch out!
อ๋อเห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
อีกทีนึงอุ้ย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 โดนโดนโดนไปอีกทีนึง
เฮ้ยอุ้ยคน โดนคนยิง
ตรงหลังปั๊ม
โอ๊ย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  เห็น
อ๋ออยู่ตรงหินค่ะอยู่ตรงหินค่ะพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยข้างหลังข้างหลังพี่ก็มีคนปะเนี่ย
โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ดึงได้ไหมเนี่ยพี่ต้องไปชุบ กำลังไปกำลังไป
ได้ อยู่ กำลังวิ่งมาแล้วค่ะกำลังวิ่งมา ปั๊มนิ่งอยู่ปั๊มนิ่งอยู่ มาแล้ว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  ซ่อนก่อนซ่อนซ่อนไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอก
นี่
อยู่ฝั่งตรงข้ามเลยพี่ เออไม่ต้องเล่น
ตายตายตาย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สโมกก่อน
โอเคเฮ้ยหนูตกใจหนูตกใจโกโก้
โอเคสวย
โอเคขอบคุณค่ะ หนูมียานะพี่จะมารักษาแค่ร่างกายอะ
พี่ก็ ทำไมอ่ะ
แต่ถ้ามีพี่ชายอะ หนูจะได้รักษาหัวใจด้วยเอ้ย
งัดน้ำแอมเลย
แล้วแล้วในในในแอป Lita น้องปาล์มเอ้ยเขา add เพื่อนกันได้ป่ะในแอป Lita อุ้ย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 พี่โดนพี่โดนพี่โดน
อ๋อใครใครใครทำพี่ใครทำพี่
น็อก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 
โอ้ยิงลมมีตัวตามกันมาเลย
พี่ปั๊มยาพี่ปั๊มยาก่อน
โอ้โอ้โอ้หลังปั๊มก็มีค่ะพี่
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
หลังปั๊มหลังปั๊มแต่ว่าน่าจะเป็นบอท
ยิงหลังก่อนยิงหลังก่อนเลยปาล์ม
โอเค อ๋อโอเคไอซีไอซี เรียบร้อยครับ เมื่อกี้มันฮิวกันอยู่นะคะพี่มีสองตัว
ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้น
ตายเลย หมดหมดหมด
โอเคครับ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว เออเมื่อกี้ยังถามไม่เสร็จเลยในในในแอป
มาก
Lita มันมัน add friend กันได้ป่ะ add เพื่อนกันได้ป่ะ
ในแอป Lita นะคะทุกคนสามารถ กด Follow กดติดตามเหล่าเกมเมอร์ไว้ได้แล้วก็จะได้เห็นไลฟ์สไตล์ของเหล่าเกมเมอร์แล้วก็จะมีหน้า moment ที่ทาง player ทุกคนทางพี่ๆทุกคนเนี่ยสามารถไปโพสต์ภาพน่ารักน่ารักภายในเกมได้ moment สนุกสนุกอะไรก็ได้เลยค่ะ
อ๋อแบบเป็นการแบบ
ใช่สามารถพูดคุยกันได้
กดติดตามกันใช่ไหมแบบ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้วมันก็ดูยอดคนติดตามได้ด้วยใช่ไหมว่าเอ้ยเรามีคนติดตามเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยได้ใช่ป่ะ
ต้อง ใช่แล้วค่ะใช่สามารถดูได้จากหน้าโปรไฟล์เลยค่ะ
อ๋ออุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไง
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วมันเรียกแล้ว
โอ๊ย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  โอ๊ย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 
มันเรียกแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ตัวเดียวตัวเดียว หน้าเราหน้าเรา
อ่า
ยังไม่เห็นนะ พี่ยังไม่เห็น
ยากเหมือนกันค่ะจากมุมนี้มุมนี้ยังไม่เห็นเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวปาล์มแทงให้ค่ะเดี๋ยวปาล์มแทงให้
เอ้ยพี่เห็นแล้วหลังก้อนหินปาล์ม
เอาไม่ใช่
เห็นแล้วหลังก้อนหิน
เอานี่ค่ะ
ปาล์มเข้าไปปาล์มเข้าไปยิงเร็ว เดี๋ยวพี่ปา smoke ให้
ได้ได้โอเค
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ปาล์มแทงให้แทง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 
นี่ไงเต็มเต็มไง นี่ไง
<laughs>
ปาล์มถอยมาปาล์มถอยมา
โอเคโอเคมันอ้อมขวาค่ะอ้อมขวาทางที่เราอยู่
เรียบร้อยชนะ
เย้
ใครที่สนใจนะครับไม่มีเพื่อนเล่นเกมนะเกม PUBG Mobile หรือว่าจะเกมไหนก็ได้นะครับในแอป Lita เนี่ยเราสามารถที่จะ search หาเพื่อนเล่นเกมได้หมดเลยนะครับเราลงเมืองนี้แหละเดือดเดือด
เอางี้ดีไหมคะพี่เราลงไปเปิดไมค์ออแล้วตะโกนแอปสโลแกนแอป Lita ดีไหมคะ
เอางั้นเลยเหรอ
เอาหน่อยพี่
เราจะเราจะรอดไหมล่ะเราจะโดนยิงตายไปล่ะ เออ
<laughs>
มีนะมีนะมีคนนะ มีคนนะมีคน นี่เนี่ยเสียงเท้าเสียงเท้ามาแล้ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มาครับเอ้ยมาแล้วมามามา
อุ๊ย สวยละ
อุ้ยอุ้ยอยู่ข้างล่างค่ะอยู่ข้างล่าง
ทันไหมเนี่ย
ทำว่าทันนะเขายังอยู่ในห้อง น่ะ
เข้ามาเข้ามาน้องปาล์มเข้ามา
ทันแหละ สุดยอดโอเคโอเคโอเค
ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล รู้จักแอป Lita เปล่า เพื่อน
อะไรนะครับอะไรนะครับ
รู้รู้จักเพื่อนเพื่อนรู้จักแอป Lita ไหมครับ ปกติปกติเวลาเพื่อนเล่นเกมเพื่อนมีมีเพื่อนเล่นด้วยไหม
วีต้า
ฮัลโหลฮัลโหล
ครับ
เพื่อนเพื่อนเล่นเกมนี่เพื่อนสุ่มมาเหรอ ใช่ป่ะสุ่มมาป่ะ เอ้ยอย่าเปิดประตูอย่าเปิดประตู
มีคนค่ะ อ๋ออ๋อคุยก่อนคุยก่อนอ๋อนี่เพื่อนเขาเพื่อนเขาโอเคโอเค
บอกบอกเพื่อนออกมามอบตัวเร็ว
ออกออก
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
ออกมามอบตัวออกมามอบตัว
เออออกมามอบตัว แน่แน่ทำเป็นโผล่ เพื่อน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 เข้าเพื่อนเข้าแอปนะเพื่อนเข้าไปใน
มอบตัวดิ
App Store อ่ะ เฮ้ยเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาแล้วมามามา มามามา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่เพื่อนเพื่อนกันหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนกันหรือเปล่าครับ
สวัสดีครับชุบ เพื่อนกันครับเพื่อนกันชุบได้ไหม
อ๋อเพื่อนกันใช่ไหม ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ชุบเลยชุบชุบชุบเร็วเดี๋ยวเพื่อนตายเร็วเร็วชุบเร็ว
จุ๊บเอาเอาจุ๊บจุ๊บมาคุยกัน
เออเออ อ๋อนี่เพื่อนเพื่อนในเกมเลยใช่ไหมเจอกันในเกมใช่ป่ะ
ครับเจอกันในดิสครับ
อ๋อใน Discord เหรอนี่นี่มีมีผมมีแอปมาแนะนำแอป Lita รู้จักป่ะแอป Lita
ไม่รู้ครับ
ไม่ครับ
แอป Lita มันเป็นแอปหาเพื่อนเล่นเกมอ่ะเราโหลดแอป Lita ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วเราก็เข้าไปดูไปหาเพื่อนเล่นเกมได้เลยมีหลายๆเกมเลย PUBG Mobile ก็มี นี่ในน้องน้องคนนี้พี่ก็เจอมาจากแอป Lita เหมือนกันเนี่ยชื่อน้องปาล์ม ไม่รู้จักกันนะเจอกันในแอป
อ๋อ
ลองลองไปโหลดมาดูเอ้ยปกติปกติดูดู YouTube ไหมครับ
ดูครับ
ดูครับ
เหรอแล้วแล้วดูแบบดู YouTube คนไหนบ้างอะที่รู้จักอะที่เล่นเกม PUBG Mobile อะ
อ่ามาสเตอร์เจ
อืม
ฮะใครนะ
มาสเตอร์เจ
เหรอรู้จัก
อันเจอ่ะ
สวัสดีค่ะ
รู้จักอาจารย์ไหมอาจารย์อาจารย์ที่ชอบเล่น PUBG Mobile เก่งๆอ่ะที่สอน PUBG Mobile รู้จักปะ
นะบายบายไม่นะต้นด้วย S ค่ะ
เออรู้จักไหมอาจารย์
W
อาจารย์ส้มอาจารย์ส้มเลยเนี่ยรู้จักปะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ
เฮ้ยโห
ไม่ครับ
ไม่รู้จักได้ไงเขาดังนะคนเนี้ย
อ่ะเขาไม่รู้อ่ะ
คนนี้เขาดังนะ
รู้เอาไงดี
ผมเพิ่งเล่น
โอ้ไปไปไปเข้า YouTube เลยไปเปิดดูเลยเนี่ยถ้าเล่นถ้าเล่นไม่เก่งหรือว่าเล่นไม่เป็นเนี่ยดูช่องนี้ช่องนี้เขาสอนเก่งมากเลย ชื่อชื่ออาจารย์ส้มอ่ะ S O M Z S U อ่ะ
อ่ะฮะ
ลองลองไปเปิดดูเปิดดู คนนี้เขาดังนะเขาดังด้วยหน้าตาก็ดี
โอเคครับโอเคครับ
ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน เราไปเจอกันท้ายวงนะ โอเคไหม
ครับ
ครับ
อย่าลืมนะ อย่าลืมไปโหลดแอป Lita แล้วก็ไปเปิดดูช่องจานส้มด้วยนะ S O M Z S U อ่ะ รู้เปล่า คนนี้เขาดังมากเลย
ได้ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับเจอแล้ว
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว
เจอแล้วกด follow ยังกด follow ยัง
ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายไปไป
อ่ะกดแล้วครับกดแล้วครับ บ๊ายบายครับ
ไป ไปแล้ว ไปแล้ว
ยอดไปเลย
ไปไป
ไปได้แล้วใช่ไหม
ไปไปไป เจอกันวงท้ายไป
ครับ
เขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จักได้ไงเนี่ย โอ้โห ดังขนาดนี้
ใช่ไหมพี่ จริง
ประประเด็นคือเขาไม่รู้จักได้ไงเนี่ย
โอเคพี่
ไม่รู้จักจานส้มได้ไงเนี่ย โอ้โห
จริงนะพี่ จริง
ดังขนาดนี้
ว่า คือหมายถึงชื่อดังเหรอคะ
ใช่ดิ ชื่อดังเนี่ย เป็นคนรักครอบครัวด้วย
อ๋ออุ้ยพี่ย้ำบ่อยอยู่เหมือนกันนะน่ะตอนแรกตอนแรกก็เชื่อค่ะย้ำบ่อยๆเริ่มไม่แน่ใจแล้ว
เอ้ย เขารู้กัน เฮ้ย ข้างหลัง ข้างหลัง
<laughs>
ทุกคนเขารู้หมดแหละว่าพี่รักครอบครัว
หมายถึงครอบครัวพี่
ครอบครัวพี่เองสิ
อ๋อโอเค
เออ จะครอบครัวใครล่ะ airdrop airdrop
ดีนะเนี่ยเขามาเจอพี่ส้มคนใจดีเนี่ย
อยาก เฮ้ย เสียง เสียง หน้าเรา หน้าเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น็อก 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 น็อกอยู่ น็อกอยู่ ระวัง ระวังเพื่อนเขา ระวังเพื่อนเขา
โอเคค่ะ
ยังไม่เห็นเพื่อนเขานะ เหมือนจะคนเดียวหรือเปล่า
อุ้ย อ๋อ ตอนนี้ยังยังไม่ยังไม่เห็นเพื่อนเขาเลยนะ คนเดียวใช่ไหมพี่
น่าจะมาคนเดียวนะ
อืม
อุ้ยปืนโหด
อืม
ปืนโหด
ไม่แน่ใจว่าเขามาคนเดียวหรือว่าเขาเพื่อนทิ้งนะ ต้องทำยังไงดีคะพี่ถ้าสมมติว่า สุ่มเจอแล้วเพื่อนไม่มาช่วยแบบเนี้ย
โอ้ ขายตรงนี้เลยเหรอ
อ้าวอ๋ออ๋อตรงตรงหนูหนูชัดเหรอ
ขายตรงเลยเหรอ
เอ้ยเอ้ยตรงเลย
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย นี่ถ้าเพื่อนไม่มาแบบนี้นี่ เพื่อนไม่มาด้วยแบบนี้แสดงว่าสุ่มมาเจอกันแน่เลย
<laughs>
ต้องไปหาเพื่อนในแอป Lita นะ แอป Lita นี่เขามีเพื่อนดีๆเยอะเลย
ใช่
เพื่อนเล่นเกมนะ ไม่ได้แล้ว ต้องแนะนำคนเมื่อกี้ให้ไปหาที่แอป Lita แล้ว
อืม นี่ไงหนูอะไม่ทิ้งพี่เลยวิ่งตามติดพี่ตลอดเลย
ตามติดช่วยหรือว่ากลัวตาย
อ๋อ อุ้ยพี่ใช้คำว่าแท้งดีกว่าแท้งให้แท้งให้
พี่ พี่ซื้อของก่อน พี่ซื้อของก่อน
เข้าไปรับกระสุนแทน
พี่ซื้อ ซื้อสโคปก่อน
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เจอแล้ว เจอแล้ว ตาย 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 โอ้โห
อืม
เพื่อนเขาแน่เลย เฮ้ย มีคนมา มีคนมาหน้าเรา
โอ้ปอแปะปอแปะปอแปะ อุ้ยมาไกลมาไกล
โอ๊ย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 พี่ต้องปั๊มยาก่อน อุ้ยวงแรงปะเนี่ย เราจะรอดไหม ต้องคานเข้าวง น้องน้องปาล์มคานเข้าวงมา
ได้ครับ
เข้ามา
ปึ๊บ
น้องปาล์มมาเร็ว
ปึ๊บอึดโอ้ยเออ
มายัง โอ้โห ไม่ทัน โอ้โห
ไม่เป็นไรค่ะพี่อันนี้จะคอยอยู่กับพี่จะคอยบอกพิกัดให้ไม่ต้องห่วงว่าหนูจะทิ้งเลย
โอเค โอเค ดีมาก
ถ้าเราชนะเราก็ถือว่าชนะด้วยกันค่ะพี่
เฮ้ย พี่เจอแล้วใช่ป่ะอันนี้ แอป Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่า Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุด
เออ ขายไปตรงๆเลย เออ เอาตรงเนี่ยตรงๆแบบนี้แหละ
<laughs> ไม่เอาเลย
เออ ไม่ต้องอ้อมหรอกขายเลย คือ คือแอป Lita เนี่ย เรา เราโหลดแอปมาเสร็จแล้วก็สมัคร สมัครโดยใช้ Facebook ได้เลยใช่ป่ะ ถูกไหม
ใช่ค่ะสามารถใช้
มัน มันก็จะ
Facebook หรือใช้
เออ มันก็จะเชื่อมกับ
อืม
Facebook ได้เลยถูกไหม มันก็จะเป็นรูปโปรไฟล์จาก Facebook เลยใช่ป่ะ
ใช่แล้วค่ะใช่
ของพี่ก็เป็นรูปโปรไฟล์จาก Facebook อ่า
นอกจาก Facebook นะคะ อ่านอกจาก Facebook นะคะสามารถใช้เบอร์โทรก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นพวก Apple ไอ ดี ก็ได้ค่ะง่ายมากๆเลย
เฮ้ย พี่เจอ พี่เจอ หน้าพี่ หน้าพี่ สองคน สองคน พี่จะเนียน
โอ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
พี่จะเนียน พี่จะเนียน พี่เนียนรอ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่า ตัวนี้ ตัวนี้ สวย สวย
อุ้ยงงงงงงเอาเอาเอา
เอางง งงหาไม่เจองง
หาไม่เจอ
งง
หาไม่เจอ
งง
หาไม่เจอก็นอนไปดิครับ
เหลือคนเดียว เหลือคนเดียว ไก่
สู้สู้สู้
ไก่ต้องมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ยอุ๊ยนี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ยิงมาแล้ว ยิงมาแล้ว หน้าพี่ หน้าพี่ นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว เห็นป่ะ
โอ้นั่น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 
น้องปาล์มเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็น
เออเออเดี๋ยว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูสเต็ปเทพ
อีเอาไหนคะพี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว ดูดูดู วิวดูเล็งก่อนเล็ง เอ้า ไม่หมดเหรอ เอาพี่นึกว่าเหลือคนเดียว เอาลืมไปน้องปาล์มตายแล้วนี่
เหลืออีกตัวค่ะเหลืออีกตัว
พี่นึกว่าปาล์มยังไม่ตาย
ใช่ <laughs> เพราะหนูยังอยู่กับพี่อยู่ตลอดเวลาไงคะ
โอ้โห โอ้โห
งัดหน้าแหม่มเลย มีคน
อยู่ไหนวะ ไม่กล้าวิ่งเลยทีนี้
<laughs>
นึกว่าคนเดียวแล้วเมื่อกี้โห นึกว่าชนะแล้ว
ได้ใช่ไหม
พี่ว่าน่าน่าจะอยู่ใกล้กันน่ะ
เอ้าแล้วคนคู่นั้นหายไปแล้ว
น่าจะอยู่ใกล้กันแน่เลย น้องปาล์มช่วยดูหน่อย
ได้ค่ะได้
พี่ว่าน่าจะอยู่ใกล้ๆกันนะ คือถ้าเขาไม่ได้มาด้วยกันเนี่ยแสดงว่าเขาต้องสุ่มทีมมาแน่เลย ถ้าเกิดสุ่มทีมแล้วเจอเพื่อนแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ไม่ไหวเหมือนกันนะ เราต้องเปิดแอป Lita นะครับ หาเพื่อนในแอป Lita เอานะ นัดกันได้เลย มีแต่เพื่อนดีๆทั้งนั้น จะหาเพื่อนหรือจะหาแฟนก็ได้หมดเลยนะครับ รู้สึกจะสาวเยอะนะในในในแอป Lita เนี่ย พี่เข้าไปเล่นแป๊บเดียวเจอแต่สาวๆเต็มเลย
หรือว่าจะเป็นคนที่เราดิวกับเขาตะกี้อะพี่
ไม่น่าใช่นะพี่
เขาอาจจะรอเราอยู่
ใช่เหรอ เออพี่ก็ลืมดูชื่อเมื่อกี้ เฮ้ย เอาวงสวยแล้ว ลืมเลยวิ่งเพลิน เฮ้ยเจอแล้วพี่เห็นแล้ว พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้ว
โอ้ยแล้วแล้วแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาเข้าวงเปล่าเพื่อน เพื่อนไม่เข้าวงเหรอ วงแรงนะ มาเข้าวงเร็ว เข้าวงมาเจอกันเร็ว เอ้ยเขาอยู่ในวงปะน่ะ นั่นไงวิ่งมาแล้ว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 
ใช่ อ๋อ
เรียบร้อย
อ่าเย้ได้เลยค่ะสามารถทักมาคุยถามเวลาว่างถามเกมที่เล่นได้ในแชทเลยค่ะแล้วถ้าสนใจเกมไหนอย่าลืมกดลงออเดอร์แล้วมาเล่นด้วยกันนะคะ
เยี่ยมเลย ขายกันไปตรงๆ
<laughs> อุ๊ยหนูไม่เนียนอีกแล้วเหรอ
ไม่เนียนนะดิ
<laughs>
แล้วน้องปาล์มนอกนอกจากเกม PUBG Mobile แล้วเล่นเกมอะไรบ้างอะ
ค่ะสำหรับปาล์มเออร์เจนนะคะก็จะมีเกม พับ จี พับ จี ไส้กรอกหรือว่า Sausage Man แล้วก็มี อาร์ โอ วี ค่ะ
อ๋
นอกจากนี้นะคะก็นอกจากนี้ก็มีเพื่อนๆเกมเมอร์อีกหลายๆคนที่เล่นทั้ง
อ
Mobile Legends LOL ด้วยยังไงก็สามารถลองไปดูได้นะคะ
โอเค ขอบคุณน้องปาล์มครับ ไว้เจอกันครับ
ค่ะขอบคุณพี่ส้มมากๆเหมือนกันนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เรามาดูวิธีการใช้แอปนะครับ อันดับแรกเลย เข้ามาใน App Store นะ ถ้าเป็น Android เนี่ยก็จะเป็น Play Store นะครับ search หา Lita นี่ไง Lita Meet New Gamer Friend กดเข้าไป ตรงเนี้ยผมโหลดมาแล้วนะ พอเราเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะมีเอ่อเกมเมอร์หลายคนเลย มีแนะนำตัวเองแล้วก็บอกว่าเล่นเกมอะไรนะครับ อย่างน้องฟ้ามินิเล่นเกม
สวัสดีค่ะ มาเล่นด้วยกันนะคะ
เฮ้ยมีเสียงด้วย
เราจะมอบความสุข ความสนุกสนานให้กับคุณเองค่ะ
น้องฟ้ามินิเล่นเกม PUBG Mobile อันนี้ผมผมจะเล่นเกมกับเอ่อน้องปาล์มนะ น้องปาล์ม น้องปาล์มก็เออเล่นเกม PUBG Mobile Sausage Man แล้วก็ อาร์ โอ วี นะ สมมุติว่าเราอยากเล่นกับน้องปาล์มนะ เราก็เอ่อกดเข้ามาที่โปรไฟล์น้องน้องปาล์มนะครับ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คุยได้เลยนะครับ ว่าตอนนี้น้องปาล์มเขาว่างไหม แล้วก็เล่นเกมอะไร ตรงนี้ผมพิมพ์คุยเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลงออเดอร์ดูนะครับ กดลงออเดอร์ เอ่อ สองร้อยห้าสิบ เหรียญ ได้ สามสิบ นาที โอเค สั่งซื้อ เรียบร้อย สั่งซื้อสินค้าเรียบร้อยแล้ว น้องปาล์มกดยอมรับคำสั่งซื้อมาแล้ว พอเราเล่นเกมกับน้องปาล์มเสร็จแล้วเนี่ย อย่าลืมนะ กลับมาในแอปนะครับ แล้วก็มากดยืนยันบริการเสร็จสมบูรณ์ด้วยนะ เสร็จแล้ว เอ่อ เราก็ให้ดาวได้นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าให้ไปเลยนะครับ ห้าดาวอ่ะ แล้วก็เราสามารถกด เอ่อ พิมพ์รีวิวให้น้องปาล์มได้นะครับ ตรงช่องนี้เลย เสร็จ ส่ง แล้วก็ตรงเนี้ย เห็นไหมครับ รูปกล่องของขวัญน่ะ เราสามารถที่จะกดส่งของขวัญให้น้องปาล์มได้นะครับ กดส่งได้เลย โอเค แค่นี้เองง่ายๆเลย ใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะ โหลดแอป Lita มานะครับ แล้วก็มาหาเพื่อนเล่นเกมได้ในนี้เลยนะครับ